เอาละครับนี่ก็หลังเกมของคู่ที่2ครับมวยรอบ CPF นะครับ อันดับที่3ครับเป็นเจ้าเจริญยศบุรณามวยไทยครับ
โอเคมา
สวัสดีน้องชาย
เอาละครับผมแนะนำตัวนิดนึง
สวัสดีครับผมเจริญยศบุญนามวยไทยครับ
บุญล้านทางมวยไทย
เชียงใหม่
โอ้โห โอ้โห
วันที่ 3ยกทำท่าจะเอวัง้กันนะ
วันนี ที่สามนะที่สามนะเอาหัวหน้าค่ายเชิญนะครับมาเข้ามาใกล้ ที่สามนะ โอ้โห
ได้เท่าไหร่รางวัลที่ 3 พี่ออส
เดี๋ยวได้เท่าไหร่
ที่สามน่าจะ 100,000
น่าจะ 100,000เอาล่ะครับผมยังมีเงินกลับบ้านนะกลับจังหวัดไหนนี่
เชียงใหม่ครับ
เชียงใหม่อยู่อำเภออะไร
อำเภอสารพีครับ
สารพีเป็นชาว
ชาวบนดอยครับชาวกะเหรี่ยงครับ
กะเหรี่ยงกะเหรี่ยงอะไรเผ่าอะไร
กะเหรี่ยงโปครับ
กะเหรี่ยงโป
มีเยอะเนาะ
นะ ฮะ
มีกี่เผ่ากี่สายครับ
มีเป็นร้อยนะเป็นร้อยเผ่าเนาะ
เยอะนะ สัมภาษณ์มีชื่อไม่เหมือนกันเลยที่ผ่านมาพี่ออสถาม
ใช่ใช่มีกะเหรี่ยงโปกะเหรี่ยง
โมโยอะไรของคือหมด
โอ้ยเยอะแยะไปหมดเลยแต่ว่าโอ้โหดูวันนี้ทรงพลังไงนะยกสามมันเกิดอะไรขึ้นเอา
ก็พี่เลี้ยงเทรนเนอร์บอกให้เดินอัดครับอย่าถอยครับ
เดินอัดยกไหน
เดินอัดยกสามครับ
ยกสามแต่ว่า
น็อกยกสี่
เราน้อยยกสี่
ยก4น็อกเลยเราน็อกยก 4
แต่ยกสามเนี่ยเหมือนกับเราแผ่วลงไปใช่ไหม
ครับ ครับ
จนเสียเนานั่งไม่ติดเก้าอี้ไง ต้องลงมาต้องมาสอนอ่ะใช่ไหมเสียเนาบอกไง
ครับ ครับ
ก่อนออกสตาร์ทยกสี่เสียเนาบอกไง
ห้ามถอยครับห้ามถอยเลยครับ
นั่น
เดินเดินอัดเลยเป็นผลเลย
เห็นไหม จังหวะยกสามถอยไง
ได้
ถอยกันเลยโดนเขาเป็นมวยเข่าโดยอาชีพไปแล้ว วันนี้มั่นใจเลยใช่ไหม
ครับ
มั่นใจว่าจะชนะคะแนนหรือว่าชนะน็อก
ก็ทีแรกก็มั่นใจว่าชนะคะแนนครับ
อ๋อแต่ว่าชนะน็อกเกินคาดไหม
ครับ
เกินคาดเราไปแพ้ใครมาเนี่ยเอาคู่ชิงเนี่ย
แพ้รถถังอีสานครับ
รถถังอีสาน
อ๋อเนี่ยผู้ท้าชิงวันนี้นะ
วัด อยากล้างตาไหม
ก็ถ้ามีโอกาสก็อยากครับเพราะมันค้างคาใจครับ
มา โอ้นอนหลับไหมตอนนี้
อะไรนะครับ
นอนหลับเปล่า
ก็ปกติครับ
<laughs> เอามีโอกาสแก้มือนะ
ครับผม
เอาละครับอายุเท่าไหร่อายุเท่าไหร่ละ
25แล้วครับ
เบญจเพส
25ก็ถือว่า ทะลุเป้าไหมถือว่าตามเป้าที่วางไว้ไหมมวยรอบเนี้ย
ครับก็ถือว่าผ่านครับตามที่วาง
ผ่านนะได้ขึ้นแท่นไง1
และที่3
2 3ไงใช่ไหม
ครับ
ไม่เป็นไรพลาดโอกาสนี้ก็เดี๋ยวไว้โอกาสหน้าก็ได้ใช่ไหมไม่แน่อาจจะได้แชมป์นะ
ครับ
วันนี้ที่3ไปก่อน บอกขอบคุณใครบ้างเอาบอกให้เลยเอา
ก็ขอบคุณเทรนเนอร์แล้วก็ขอบคุณอาจารย์บูน้องๆในค่ายครับที่ช่วยกัน ซ้อมให้ผมเนี่ยครับ
ครับ อาจารย์บุญไปไหนนี่
อาจารย์บูติดธุระครับ
ติดธุระนะแต่คนนี้มาครับ
ครับ ครับ
สวัสดีครับผมตามเกมตามแผนวางไว้ยังไงครับ
ก็วางไว้กะว่าถอยก่อนปล่อยให้เขาเดินก่อน
โอ้เอ้า
แล้วก็ค่อยบวกทีหลัง
โอ้เพราะว่า3ยกทำไม ปกติเขาเป็นมวยปกติเขาต้องเป็นมวยเดินไหมนะฮะ
ใช่เพราะว่าเราเล่นเขาด้วย
แต่วันนี้วันนี้คือให้ถอยก่อนอ๋อเป็นไปตามแผนเนี่ย
ครับผม
ใช่ไหม โอ้ ให้เร่งยกไหน
ก็กะว่ายก 4 แหละ
โอ้ย ตามเป้าจริง
ไอ้เร่งยก 4 ยกเดียวเลยนะ ผ่านก็ผ่าน
เขาตัวแล้ว
เพราะว่าเมื่อเช้าเขามาลดน้ำหนักเยอะ
อ๋อ
เหรอ โอ้โห เอาละครับ วันนี้
เพราะว่าเขาต่อย 122 ปอนด์
ใช่ ใช่ คู่ชกต่อย 120 กว่ามาตลอดหลัง
พอใจน้องมากน้อยแค่ไหนครับ
โอเคครับผม
โอเคนะ เกินเป้านะ เดิมทีมั่นใจชนะคะแนน แต่ว่าชนะน็อกเกินเป้า หอบเงินแสนกลับบ้าน แล้วเมื่อกี้มีเงินอัดฉีดเท่าไหร่
20,000 ครับ
20,000 จากใครครับ นี่ฮะ เงินอัดฉีดสดๆ เลย
เซียนนะครับ
จากใครครับ
แฟนมวยบนล็อกนะ
อ๋อ แฟนมวยบนล็อก เอา ก็อย่าลืมเขาแล้วกันนะ ครับ เขาเป็นคนให้ตังค์ ครับ เอ้า ฝากแฟนมวยติดตามน้องหน่อย เอ้า
ครับผม ครับ
บอกเลยครับ บอกเลยครับ ฝากแฟนมวยติดตามน้องหน่อย
ฝากติดตาม
ฝากติดตามเจริญยศหน่อย
ครับผม ก็เขาคือคนตั้งใจซ้อม ขยันซ้อมด้วย
ครับผม
โอเค เขาก็ทำเต็มที่นะครับ
มีแฟนยัง
ยังครับ
โอ้ 25 แล้วไม่มีอีกเหรอ
ยัง
ซ้อมมวยไปก่อนนะ หาเงินไปก่อนนะ ผู้หญิงมีเยอะแยะ หาตอนไหนก็ได้
แล้วแก่ไปเขาไม่เอานะครับผม
โอเค ยินดีด้วยครับ
โอเคครับ ประมาณนี้ครับ หลังเกมคู่ที่ 2
คู่
ก็มวยรอบ CPF เงินล้านนะครับ ก็ได้อันดับ 3 ไปสำหรับเจ้าเจริญยศนะครับ คว้าเงินแสนกลับเชียงใหม่ประมาณนั้นครับ ผมมาน ปากพนังรายงานจากสนามมวยรังสิตครับผม สวัสดีครับ